นี่นะคะ เหลืองน่ารับประทานไหมคะทุกคน หมูก้อนทอดสามเกลอนะคะ เมนูนี้นะคะใส่รากผักชีไปก่อนเลยนะคะ โขลกหมูให้เหนียวนะคะ ผสมกับสามเกลอนะ อันนี้นะคะทำเป็นก้อนๆไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดเลยนะคะ เช้านี้คุณขวัญจะทำเมนูเมนูเอ่อหมู หมูทอดนะคะสามเกลอนะคะ เป็นหมูสับนะคะ หมูสับนะคะ อันนี้ก็ไปสวนมาแล้วนะคะ ก็ไปถอนรากผักชีมานะคะ เพื่อที่จะทำสามเกลอนั่นเองนะคะ ก็จะมี รากผักชีนะคะพริกไทยกระเทียมเขาเรียกสามเกลอนะคะ คนที่ ไม่ได้เป็นแม่ครัวก็จะไม่รู้นะคุณก็จะอธิบายนะว่าคือสามเกลอนะคะ รากผักชี พริกไทยแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีหมูหมูสับนะคะ เอาหมูสับติดมันนะคะเพราะความไม่ชอบหมูที่เป็นเนื้อเนื้อนะคะ มันแข็งนะคะ หมูสับติดมันนะคะ แล้วก็ วุ้นเส้นนะคะ ผสมวุ้นเส้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ผสมไข่ไปด้วยนะคะ ส่วนเครื่องหมักนะคะ ก็จะมี หลังจากที่เป็นสามเกลอแล้วใช่ไหมคะ ก็มีแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพด น้ำมันพืช แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ แค่นี้เองนะคะ วันนี้ทำแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราทำกันเลยนะคะ ตำสามเกลอก่อน ใส่รากผักชีไปก่อนเลยนะคะ ใส่พริกไทย ก็ใส่กระเทียมนะคะ โอเคละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หมูเข้าไปนะคะ ใส่หมูลงไปตำในนี้นะคะ โขลกเนาะ โขลกหมูนะคะ โขลกหมูให้เหนียวนะคะ ผสมกับสามเกลอนะ เริ่มเหนียวแล้วนะคะ ยกสากแทบไม่ไหวเลยมันเหนียวนะคะ เอาส่วนผสมมาปรุงในนี้นะคะ นี่ ก็จะปรุงส่วนผสมใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องขยำต่ออีกแล้วก็จะขยำนะคะ วันลืมบอกว่ามันต้องมีโซดาด้วยนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่โซดาลงไปนะคะ จะได้นุ่มๆนะคะ ใส่ใส่แป้งไปนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะหนึ่งช้อนเนาะ ลดเข้าไปด้วยนะคะ หนึ่งช้อนชา พอใส่ซีอิ๊วนะคะเข้าไปหนึ่งช้อน น้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะก็ใส่น้ำมันพืชด้วยนะคะพืชก็หนึ่งช้อน หนึ่งช้อน แล้วก็ไข่นะคะไข่เกือบลืม ไข่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าต่อนะคะ ถ้าถ้ามันแห้งเราก็เราก็เติมน้ำได้นะคะ เวลาเราคลุกเนาะ พอเราคลุกเสร็จเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราค่อยใส่ ค่อยใส่วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นเราตัดให้สั้นๆนะคะ เราค่อยใส่วุ้นเส้นคลุกไปก่อน เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ คลุกต่อนะคะ แล้วเราก็จะ เราจะปั้นเป็นก้อนๆนะคะพร้อมที่จะทอดนะคะ อันนี้นะคะทำเป็นก้อนๆไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทอดเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วนะคะ ไฟกลางแล้วก็ ก้อนไม่กลม <laughs> ก้อนมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ต้องใจเย็นนะคะเพราะว่าไฟอ่อนนะคะกว่าจะสุกคงอีกนานนะคะ ต้อง ตัด สุกไวนะคะเนี่ย สุกไวเหมือนกันนะเนี่ย สุกแล้วนะคะ ก็จะตักใส่นี่นะคะ นี่นะคะ พักไว้ในกระชอนก่อนเนาะ เหลืองน่ารับประทานไหมคะทุกคน นี่นะคะ ก่อนก็ใส่จานไปก่อน ยังมีอีกนะคะ ยังมีในกระมังอีกนะคะ แต่ว่าหิวข้าวแล้วค่ะ จะกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนกลางวันที่เหลือเราก็จะทอดร้อนๆ แล้วก็กินตอนกลางวันอีกนะคะ เพราะว่าทำเยอะเกิน <laughs> ก็แค่นี้พอนะคะ กินแค่นี้พอนะ กินแค่สองคนเองนะคะ หมูก้อนทอดสามเกลอนะคะ เมนูนี้นะคะ นะคะ วางโต๊ะอาหารเลยนะคะ มาหม่ำๆกันเลยทุกคน หมูก้อนทอดสามเกลอนะคะ หอมสามเกลอมากเลยนะคะ มีเหลืออีกนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดอีกรอบหนึ่งตอนที่เราจะกินมื้อต่อไปนะคะ ทำเยอะเกินนะคะ